พริกน้ำปลาไข่ต้มแล้วก็ข้าวร้อนๆ สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อวันนี้เรานำเสนอเมนูพริกน้ำปลา เมนูนี้ทำทานง่ายๆนะ แต่ขอบอกเลยว่าสูตรเด็ดมันอยู่ที่ตัวพริกน้ำปลา ส่วนตัวของกู๋อั๋นเองแล้วเนี่ยใช้ในส่วนของตัวพริกชี้ฟ้าเคล็ดลับการหั่นพริกของกู๋อั๋นก็คือการหั่นพริกเป็นท่อนๆ แล้วมาซอยซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้พริกมีความละเอียด เวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะมีความเผ็ดที่กำลังพอดี หลังจากนั้นแล้วตามด้วยตัวหอมแดงนะ แต่หอมแดงที่กู๋อั๋นใช้ จะเป็นหอมแดงหัวขนาดเล็กประมาณ สามถึงสี่ หัว จะเป็นการเพิ่มในส่วนของตัวความหอมของตัวพริกน้ำปลา สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตัวกระเทียมกู๋อั๋นจะใช้ในส่วนของตัวกระเทียมกลีบเล็ก เพราะว่ากระเทียมกลีบเล็กเนี่ยมันจะมีความหอมกว่ากระเทียมกลีบใหญ่ ตามด้วยมะนาวครึ่งซีกสูตรคนอื่นยังไงไม่รู้แต่สูตรของกู๋อั๋นเนี่ยจะบีบน้ำมะนาวออกก่อน หลังจากนั้นแล้วก็จะบรรจงลงมีดที่เปลือกของมะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแต่อย่าลืมล้างทำความสะอาดมะนาวก่อน สาเหตุที่กู๋อั๋นหั่นเปลือกมะนาวเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมขมติดปลายลิ้น หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาใครชอบน้ำปลาแบบไหนก็แล้วแต่ความชอบนะ แต่ส่วนตัวของกู๋อั๋นแล้วเนี่ยกู๋อั๋นใช้น้ำปลาทิพรสเพราะว่ามันมีความหอมแล้วก็ความเค็มที่กำลังพอดี หลังจากนั้นแล้วก็ให้เราทำการคนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วลองชิมดูว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือยังสำหรับเรื่องรสชาติเนี่ยถ้าใครชอบเปรี้ยวหรือว่าชอบเค็ม สามารถปรุงเพิ่มได้เลยตามความชอบที่เราต้องการ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี่ก็คือพริกน้ำปลาไข่ต้ม
กินกับข้าวร้อนๆ
บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แสนจะธรรมดาความอร่อยเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพื่อนๆอย่าลืมลองนำสูตรพริกน้ำปลาสูตรนี้ไปทดลองทำทานกันดูนะครับ
แต่ เพื่อนๆ
หรือใครมีสูตรเด็ดๆก็สามารถมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ที่นี่ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองต้องขออนุญาตไปทานพริกน้ำปลาไข่ต้มกับข้าวร้อนๆก่อนนะครับ